อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Gift to Kids ก็จะพามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของ Hot Wheels Premium นะครับ หกสิบแปด Corvette Gas Monkey Garage นะครับ นี่คันสีทองกันเลย อ่ามาดูแพ็คภายนอกกันนะครับ แพ็คภายนอกก็จะมีเจ้ารถ คันนี้นะครับ Chevrolet Corvette นะครับ นี่สไตล์แต่ง custom ของ Gas Monkey Garage นะครับ อ่าก็จะมีโลโก้ของ Gas Monkey Garage อ่ามาดูด้านหลังนะครับ อ่าด้านหลังก็จะมี detail ต่างๆบอกนะครับ รายละเอียดอ่านี่บอกว่าเป็น Made in Thailand นะครับ นี่อ่าเดี๋ยวเรามาดู detail ของ เจ้ารถด้านในกันเลยนะครับ อ่านี่นะครับ คันนี้จะเป็น Chevrolet Corvette นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ Hot Wheels ได้ทำกับ Gas Monkey Garage นะครับ นี่เป็นคันสีทอง จะเป็นคันสีทองทั้งคันนะครับ พื้นด้วยนะครับ คันนี้ก็จะเป็น เหล็กทั้งคันเลยนะครับ ตรงพื้นก็เป็นเหล็กนะครับ ก็จะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดกันนะครับมาดูที่ด้านล่างกันก่อนเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะบอกว่าเป็น Gas Monkey หกสิบแปด Corvette นะครับ อ่าแล้วก็มี บอกว่าเป็น สองพันสิบหก Mattel Made in Thailand นะครับ นี่พื้นจะเป็นเหล็กสีทองนะครับ แล้วก็ มีรายละเอียดของ ช่วงล่างต่างๆนิดหน่อยนะครับ อ่ามาดูที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นทรงแบบว่า แหลมๆนะครับ อ่ากระจังจะเป็นสีเงินนะครับ เป็นสีเงินแบบโครเมียมตัดกับสีทองสวยงามนะครับ อ่าที่ฝากระโปรงก็จะมี เป็นหมุดนะครับ มีแต้มสีหมุดมาให้ด้วยนะครับ มี detail หมุด แล้วก็จะมีเครื่องโผล่มานะครับ เป็นเครื่อง supercharger นะครับ อ่าเป็นเครื่อง supercharger โผล่ออกมาที่ฝากระโปรงแบบสไตล์โหดๆเลยนะครับ และที่ด้านข้างก็จะมีเป็นท่อออกมาจาก แก้มด้านข้างด้วยนะครับ ท่อนี้จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ท่อจะมีทั้งสองฝั่งเลย นี่ ทรงก็จะเป็นแบบสปอร์ตนะครับสองประตูโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียว มาดูที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะมีไฟนะครับแต้มสีมาให้นะครับ ที่ฝากระโปรงท้ายก็จะมีเขียนว่า Midas Monkey นะครับ แล้วก็ที่ป้ายทะเบียนก็จะเป็นโลโก้ของ Gas Monkey Garage นะครับ กันชนก็จะเป็นสีเงินโครเมียมเหมือนกันกับด้านหน้านะครับตัดกับรถสีทอง ตรงนี้ก็มี เหมือน เป็นแต้มสีหมุดมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ด้านท้ายก็จะเป็น เหมือนเป็นสไตล์แบบ ตูดเป็ดออกมายื่นออกมานิดหน่อย แล้วก็อันนี้ก็จะเห็นดีเทลด้านในนะครับเป็น ภายในสีขาวนะครับ เป็นเบาะสีขาว มีเห็นเป็นพวงมาลัยมีแบบว่า เกียร์นะครับ มาดูที่ล้อกันบ้างนะครับ ล้อคันนี้คันนี้จะเป็นล้อยางนะครับ เป็นล้อยาง เป็นแม็ก แม็กสีเงินห้าก้านนะครับ มีความลึกเข้าไป เป็นแม็กแบบลึกนะครับห้าก้านขอบยางเป็นสีแดงนะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับแต่ด้านหน้าก็จะเป็นล้อเล็กกว่าด้านหลังนะครับ แต่ล้อคันนี้ไม่ให้ตัวนะครับ ไม่ไม่ไม่ยุบตัวไม่เด้ง แต่โดยรวมถือว่าแบบ สวยงามเลยนะครับนี่สีทองวิบวับ อ่าไม่เด้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้ารถคันนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift to Kids นะครับหรือว่า ไอ จี Gift to Kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามมาได้ที่ ไลน์ at gift to kids นะครับ อ่าถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดเรามีรถคันไหนมารีวิวหรือว่ามีของเล่นอะไรใหม่ๆมารีวิวจะได้ไม่พลาดกันนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ